ถ้าพ่อแม่ไม่รักกันเหมือนเดิม หรือสุดท้ายจำเป็นจะต้องแยกทางกันไปเนี่ย เราควรจะมีวิธีที่จะบอกลูกยังไงบ้างนะครับ ไม่ให้สร้างแผลในใจ ข้อ1นะครับพยายามอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นแบบซอฟต์ๆนุ่มนวลนะครับ แต่ต้องพูดความจริงนะครับ อย่างเช่นบอกว่าเรายังเป็นครอบครัวกันอยู่ เพียงแต่พ่อกับแม่เนี่ย มีสิ่งที่ไม่สามารถที่จะสะสางหรือว่าแก้ปัญหาได้ร่วมกันอีกแล้วนะเราอะเลยก็ต้องปรับปรุงรูปแบบการใช้ชีวิตกันใหม่นะ แต่ลูกก็ยังมีพ่อและลูกก็ยังมีแม่นะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันในรูปแบบเดิมๆนะ ลูกต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ ข้อ 2 ย้ำเน้นความรู้สึกที่มีกันและกันนะครับ เราไม่ควรจะใช้ประโยคที่ ตอกย้ำว่าอ๋อลูกไม่ผิดหรอกมันไม่ใช่ความผิดของลูกหรอกนะ อะไรพวกนี้มันจะยิ่งทำให้เด็กจากที่ไม่คิดนะ ไม่รู้สึกว่าอ๋อมันเป็นความผิดของฉันเหรอ เด็กก็อาจจะเริ่มคิดว่าอ๋อหรือว่าที่เขาเลิกกันเนี่ย มันเป็นเพราะว่า เป็นเพราะมีเขาเนี่ยพ่อแม่ถึงได้เลิกกันนะพ่อแม่เลยมีความทุกข์มีปัญหามีความเครียดไม่มีความสุข ก็เลยแยกทางกันเพราะฉันหรือเปล่าเนี่ยคืออย่าไปกระตุ้นตรงนี้นะครับ แต่ให้พูดเน้นความรู้สึกดีๆร่วมกัน เช่น แม่เชื่อนะว่าลูกและแม่เนี่ยเราจะผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปได้ แม่เข้าใจความรู้สึกลูกนะ แต่เราจะผ่านสิ่งนี้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็โอบกอดนะเวลาพูดพูดด้วยน้ำเสียงปกตินะครับ พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แล้วก็อย่าพยายามเน้นอารมณ์ดราม่านะครับ บางทีพอเราดราม่าปุ๊บน้ำตาเราไหลเนี่ยเด็กก็จะเศร้าตามนะครับ บางทีเด็กก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ใครทำให้แม่ร้องไห้ ใครทำให้แม่เศร้า ใครทำให้แม่เจ็บ ก็จะไปนึกโทษคุณพ่อนะครับ ก็จะรู้สึกไม่ดี นะ เพราะว่าอารมณ์ของความเป็นแม่หรือพ่อเนี่ยมันส่งผลโดยตรงกับลูกนะครับ เวลาที่เราแสดงความอ่อนแอ แสดงความหวาดกลัว เด็กจะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงทางอารมณ์นะครับ แล้วก็อาจจะสร้างรอยแผลให้กับเด็กได้ เพราะนั้นพูดในบรรยากาศที่ผ่อนคลายในสถานที่ที่สงบสบายๆนะครับ ถ้าไม่แน่ใจว่าจะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับ แนะนำว่าคลิกไปที่ไบโอมันจะมีลิงก์นะครับ กดลิงก์ทักโค้ชได้เลยครับ